ครับ นี้ก็จะมา เล่น เกมสุดโหด โหดมากๆ โหดจริงๆ เกมนี้ โหดมาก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  โหดจนไม่รู้จะโหดยังไงละ เกมมันมาก มา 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 มาดูกัน ฮัลโหลอุ้ย อ๋อ โอ้ย แป๊บนึง โอ้ กดเลย อย่างนี้กดเลย โอ้อย่างมันแล้วอย่างนี้ สักตาสองตาสิ ว่ามันจะโหดสักแค่ไหน โอ้ว้าวโอ้โห โอ้มันมีหลายแมปให้เลือก แต่ต้องซื้อ เฮ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบโดน แวบเอ้ย ยอโอ้เย่ เอ้ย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 เกือบเกือบ โอ้โหเกือบไปแล้ว เออ โอ้โห เฮ้ยแค่นี้ก็โหดเหรอ มันยังมีอีก โอ้ยโอ้ยอ้ออ้ออ้อ เออเฮ้อโว้แอ เออโอ้ยโหดมาก โอ้ let's go fucking go อุ้ยมันโหดจริงๆเอออุ้ยมีตีลังกาด้วยนะ แต่ต้องอัพ อาจจะ อาจจะ ฟ้าวโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอันแน่เอ้ยโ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 อ้ยเออ
ปิดเปิดเปิด
ตาย
ก่อนดี
โอ้ครั้งสุดท้ายเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว มันเป็นเกมที่สุดยอดและโหดมาก เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้กินแล้ว ว้าวว้าว let's go จูดหลบทัน เฮ้ยเฮ้ย แฟบแฟบเออ เออ ก็จบเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ